ปั๊มโซล่าเซลล์ครับผม นะครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ วันนี้มา service ปั๊มน้ำหอยโข่งให้ลูกค้านะครับ เนื่องจาก ช่วงพายุเข้าน้ำท่วมเอ่อสระนะครับ เกือบเกือบล้นสระทางลูกค้าให้ถอดปั๊มเก็บไปให้นะครับ วันนี้ได้ เอามาใส่ให้คืนนะครับ ติดตั้งตัวนี้ท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แต่จริงๆปั๊มออกสองนิ้วนะครับ ผมเอามา test ให้เฉยๆ ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีเกือบบ่ายสามนะครับ ดูดน้ำจากสระน้ำเติมลงแปลงนานะครับ ขึ้นแท้งยิงสปริงเกอร์เทปน้ำพุ่งได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า แรง สี่แผงครับผม นะครับ ราคาติดตั้งอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับ ชุดนี้รวมติดตั้งพร้อมใช้งาน ติดตั้งดูดน้ำขึ้นมาให้แบบนี้แล้วมีโครง เนี่ยครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูตามนี้กันนะฮะ โซล่าเซลล์ สี่ร้อยห้า วัตต์ของเซราพิมครับผม สี่แผงโมโนฮาฟเซลล์นะครับ หนึ่งจุดห้า แรง ทางลูกค้าขุดโคกหนองนาครับผมปลูกมะพร้าวดำเนินสะดวกมะพร้าวน้ำหอม นะฮะตอนนี้มันเริ่มแล้งแล้วนะครับ พายุ มาน้ำมัน ใกล้จะท่วมปั๊มนะครับ ลูกค้าก็เลยบอกมาขอให้ ดึงปั๊มออกให้หน่อยนะครับ ก็มา service ให้ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน service ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันระบบเนี่ยให้หนึ่งปี แต่หลังจากหมดประกันก็ยัง service ให้อยู่ มีค่าใช้จ่ายก็ตามจริงไป ค่าเดินทางค่า service ไปนะฮะ ติดตั้งปั๊มแล้วต้องดูแลครับ ต้องดูแลกันไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่ามันพังได้นะครับ มันพังได้ เพิ่งมีเคสล่าสุดนะฮะ ผมเอาไป service ให้ลูกค้าที่ผมไม่ได้ไปติดตั้งให้นะครับ แต่ว่าทีมติดตั้งไม่มา service ให้ ทางเจ้าของก็เลย ให้ผมเอาไป ซ่อมให้ อันนั้นก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นติดตั้งแล้วควร service ให้ด้วยครับผม ไม่งั้นยากเจ้าของนะครับ ตัวนี้โครงเนี่ยทำเป็นลูกกรงลูกกรงเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน บาทไม่รวมโครงลูกกรงนะครับ โครงลูกกรงลูกค้าให้ทำเพิ่มตามทีหลังนะครับปลอดภัยไว้หน่อย safe safe ไว้หน่อย แล้วก็ปั๊มอยู่ด้านในเลยนะครับ เป็นลูกกรงปั๊มก็อยู่ด้านใน มีกุญแจล็อก ได้น้ำเป็นหมื่นลิตรต่อชั่วโมงครับ ปั๊มรุ่นนี้ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ ใช้สี่แผง นะครับ สนใจก็ เฟสบุ๊คแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ หรือรายละเอียดใต้คลิปแล้ว เบอร์โทรติดต่ออยู่ใต้คลิปแล้วรายละเอียดนะครับ กดเข้าไปดู นะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดโคราช อุบลราชธานีนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท ราคาณปัจจุบันนะครับผม ทุกวันนี้ของขึ้นมากนะครับ แต่งานติดตั้งผมก็มี service ให้ปกติเลยตลอดอายุการใช้งาน รับประกันระบบให้หนึ่งปี สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะฮะ ตัวนี้ดูดน้ำจากสระเอาทำนาปรังได้เลยครับ สามสี่ ไร่สบายๆครับ อ่าแล้วก็เอาขึ้นแทงก็ได้ แล้วก็ยิงสปริงเกอร์ก็ได้นะครับ ลูกค้าติด ตัวนี้ลูกค้าติดรองรับการรดน้ำของ ต้นมะพร้าวนะครับเห็นรกอย่างนี้นะครับมะพร้าว กำลังรอดครับผมเนี่ยดินแห้งแล้วนะครับ ต่อไปลูกค้าก็จะจะได้รดน้ำต่อนะครับ เนี่ยครับเขียวแล้วต้นมะพร้าว นะครับรอด เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะฮะ ห้าเดือนแล้วครับตอนนี้ ที่แห่งนี้โคกหนองนา โมเดลนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะจำไม่ได้ไปกี่ต้นนะฮะ หลายสิบต้นอยู่นะครับอนาคตลูกค้าก็จะมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ นะตอนนี้ลงทุนระบบน้ำไปก่อนนะครับ อันนี้แปลงนาน้อยๆนะครับอยู่ในโคกหนองนานะครับเกี่ยวแล้วแต่ยังไม่เสร็จหมดนะครับไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะฮะอู้ น้ำนี้เต็มกำลังเลยครับผม ทำงานได้ถึงห้าโมงเย็นนู่นนะครับ นี่อันนี้ท่อนิ้วครึ่งนะแต่ปั๊มจริงออก ปั๊มมันออกสองนิ้วนะฮะอันนี้ผมเอาท่อนิ้วครึ่งมาเทสให้มันถึงทุ่งนาตรงนี้นะครับท่อยาวไม่พอ นี่ครับอืม โอ้โห ห้าเดือนแล้วดูแลรกๆนะครับอันนี้ไม่ได้เพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับใช้งานมา ห้าเดือนพักไปประมาณ เดือนสองเดือนเลยครับช่วงที่ฝนตกนะครับไม่ต้องรดน้ำนะครับลูกค้าก็พักปั๊มไป นะฮะ โอเคครับผมสนใจระบบก็สอบถามเพิ่มเติม เฟสบุ๊คแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนทั้งรายละเอียดเพิ่มเติมราคา งานติดตั้งงานประกันอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหากใครที่ดูคลิปไม่จบนะครับคลิก ด้านล่างคลิปก็จะมีรายละเอียดนะครับจะได้เข้าใจนะครับชัดเจนขอบคุณทุกการติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ